สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ทีเด็ดบอลผู้หญิงวิเคราะห์บอลกับนู๋เล็ก ปิ๊กกาจูผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ สิบแปด มกราคมค่ะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เช่นเคยค่ะ นู๋เล็กก็มีคู่บอลเต็งดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆใช้เป็นแนวทางเหมือนเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงทีเด็ดบอลเต็งของนู๋เล็กในวันนี้ นู๋เล็กก็อยากจะฝากพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นู๋เล็กทำคลิปหน้าด้วยนะคะ เพื่อพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ จะไม่ได้พลาดทรรศนะฟุตบอลดีๆกับนู๋เล็กอย่างเช่นวันนี้นะคะ สำหรับฟุตบอลวันนี้นะคะ นู๋เล็กจะมาวิเคราะห์ในศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกนะคะ เป็นคู่ของเฟเนบาเช่ค่ะปะทะอันคารากูคูนะคะ คู่นี้จะแข่งเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะคะ เรทราคาบอลเปิดมาที่เฟเนบาเช่นะคะ ต่อราคาบอลลูกควบลูกครึ่งนะคะ สถิติที่พบกันของทั้งสองทีมนี้นะคะ เจอกันมาแล้ว สิบ นัดนะคะ อันคารากูคูนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฟเนบาเช่นะคะ แพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองค่ะ เสมอด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ และชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะคะ ในนัดล่าสุดนะคะ ส่วนเฟเนบาเช่นะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอันคารากูคูนะคะ ก็แพ้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสามนะคะ และก็ชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งค่ะ ต่อกันที่สถิติของทั้งสองทีมในเกมลีกนะคะ เฟเนบาเช่นะคะจะอยู่อันดับที่สองค่ะ แข่งมา สิบเจ็ด นัดนะคะ ชนะ สิบเอ็ด เสมอสองนะคะ แพ้สี่ค่ะ มีเก็บอยู่ สามสิบห้า แต้มนะคะ ส่วนอันคารากูคูนะคะ จะอยู่อันดับที่ สิบเก้า นะคะ แข่งมา สิบเจ็ด นัดค่ะ ชนะสี่ เสมอสาม แพ้สิบ นะคะ มีเก็บอยู่ สิบห้า แต้มค่ะ เราจะมาต่อกันที่ทรรศนะเกมของคู่นี้กันเลยนะคะ เฟเนบาเช่นะคะ ทีมอันดับสองจะเปิดบ้านพบกับอันคารากูคูนะคะ ทีมอันดับสิบเก้านะคะ ผลงานของเจ้าบ้านในช่วงนี้กำลังทำได้ดีต่อเนื่องนะคะ ห้านัดหลังชนะมาทั้งหมดเลยนะคะ เกมในบ้านนั้นก็ไว้ใจได้นะคะ ส่วนอันคารากูคูนะคะ ผลงานช่วงนี้ยังไม่ดีเท่าไหร่นักนะคะ ห้านัดหลังชนะสองแพ้สามนะคะ เกมเยือนนั้นก็ไม่น่าไว้ใจนะคะ จากสถิติที่ เคยพบกันมานะคะ เป็นทางทีมเจ้าบ้านนะคะ ที่ทำได้ดีกว่านะคะเลยราคาเปิด ขออภัยค่ะเลยราคาเลยเปิดมาให้เจ้าบ้านนะคะ ต่อลูกควบลูกครึ่งนะคะ หนูเลยคิดว่าเกมนี้นะคะ น่าลุ้นไปทางทีมเจ้าบ้านดีกว่านะคะ ที่เด็ดวันนี้นะคะ เลยให้ไปทางเฟเนบาเช่นะคะ ผลสกอร์ที่คาดนะคะ จะอยู่ที่สามประตูต่อหนึ่งนะคะ ต่อกันคู่ที่สองในค่ำคืนนี้นะคะ ก็จะเป็นคู่ของคาปิปาซ่าค่ะปะทะเออร์ซูลัมนะคะ คู่นี้จะแข่งเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะคะ เรทราคาบอลเปิดมาที่คาปิมาซ่านะคะ ต่อราคาบอล ครึ่งลูกนะคะ สถิติที่เคยพบกันมาของสองทีมนี้นะคะ เจอกันมาแล้วสองนัดนะคะ เออร์ซูลัม บีบีนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาปิปาซ่านะคะ เสมอด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ ส่วนคาปิปาซ่านะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเออร์ซูลัมนะคะ ก็ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะคะ สถิติของทั้งสองทีมในเกมลีกนะคะคาปิปาซ่าจะอยู่อันดับที่ สิบห้า ค่ะ แข่งมา สิบเจ็ด นัดนะคะ ชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ เจ็ด นะคะ มีเก็บอยู่ ยี่สิบสอง แต้มค่ะ ส่วนเออร์ซูลัมนะคะ จะอยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ขออภัยค่ะ อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แข่งมา สิบแปด นัดนะคะ ชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ สิบเอ็ด นะคะ มีเก็บอยู่ สิบสาม แต้มค่ะ ต่อกันที่ทัศนะเกมของคู่นี้นะคะคาปิปาซ่านะคะจะเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมเออร์ซูลัมนะคะ โดยเจ้าบ้านคาปิปาซ่า ก็เก็บชัยในช่วงหลังนั้นก็ยังเป็นอะไรที่ยากนะคะ เช่นเคยเกมที่แล้วก็เป็นการแพ้ต่อ ขออภัยค่ะ ก็เป็นการแพ้ตกรอบในบ้าน มานะคะ ด้วยน้ำมือของเฟเนบาเช่นะคะ ส่งผลให้ตลอด หก เกมหลังสุดกับทุกรายการของพวกเขาชนะมาได้แค่หนเดียวเท่านั้นนะคะ แถมเป็นการชนะในเกมนอกบ้านด้วยนะคะ เกมนี้เจอกับเออร์ซูลัมนะคะ ที่อยู่ในอาการเมาหมัดมาอยู่นะคะ ในสถานการณ์เทียบกับเจ้าถิ่นแล้วโคม่ามากกว่านะคะ เพราะว่าเป็นทีมบ๊วยของตารางนะคะ โอกาสตกชั้นมีสูงนะคะ ถ้ายังไม่รีบถีบตัวเองนะคะ แต่ดูเหมือนว่าจะเร่งเครื่องไม่ขึ้นนะคะ ในช่วงหลังตามเคย ดังนั้นนะคะ เกมนี้หนูเลยคิดว่าโอกาสที่ ทีมเจ้าบ้านนะคะ จะเก็บชัยมาได้นะคะ น่าจะมีโอกาสได้มากกว่านะคะ ทีเด็ดวันนี้เลยฟันธงไปทางคาปิปาซ่าค่ะ ผลสกอร์ที่คาดนะคะ ก็จะอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทรรศนะเกมในวันนี้นะคะ หนูเล็กก็เลือกต่อไปทางเฟเนบาเช่กับคาปิปาซ่านะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะ มีทีมในใจที่เหมือนกับหนูเล็กนะคะ ก็ใส่ตามกันมาได้เลยนะคะ ไม่รับพวกเกียร์หลังเกมนะคะ เพราะว่าหนูเล็กวิเคราะห์บอลสดตลอดก่อนเกมทุกวันนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็แอดเข้ามาคุยกับนู๋เล็ก ปิ๊กกาจูได้ที่ ไอ ดี หนูเล็ก underscore เจ็ดแปดเก้า นะคะ แล้วก็กดติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ผู้หญิงวิเคราะห์บอลนะคะ ตรงนี้หนูเล็กจะอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ